Mempersilakan.
ลำดับต่อไปขอเรียนเชิญรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการอาจารย์มัสลันมหามะขานชื่อบัณฑิตเข้ารับรางวัลเรียนดี Tanjong Mutiara. Next, I would like to call upon the Deputy, the Deputy Rector for Academic Affairs, Mister Mazlan Mahama, calls the list of outstanding graduates for Tanjong Mutiara Award. Please welcome.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Salam.
تقديرا وتثمينا لجهود الخريجين والخريجات الحاصلين على أعلى درجة في كل قسم من أقسام الجامعة، فقد وافقت الجامعة على منحهم الشهادة التقديرية Tanjong Mutiara. มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาได้ตระหนักถึงความสำคัญของการผลิตบัณฑิตที่เก่ง มีคุณธรรมฝ่ายศาสนาพัฒนาสังคมสันติ ดังพันธกิจหลักของมหาวิทยาลัย ดังนั้นเพื่อเป็นการยกย่องเชิดชูบัณฑิตที่ได้รับเกียรติปริญญาเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง และมีผลคะแนนเฉลี่ยสูงสุดในแต่ละสาขาวิชา จึงประกาศรายชื่อบัณฑิตที่เข้ารับรางวัลบัณฑิตเรียนดีโล่ Tanjong Mutiara sebagai menyanjung tinggi keringat dan usaha gigih yang telah dicurahkan oleh para graduan cemerlang pada tahun pengajian ini, Universiti Islam Jala dengan rasa syukur dan ucapan sekalung tahniah kepada para graduan cemerlang namanya seperti berikut. สาขาวิชาชาริอะห์ท่านผู้นี้นะครับบัณฑิตได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดเจ็ดศูนย์ จบจากโรงเรียนพัฒนศาสตร์วิทยานราธิวาส เป็นบุตรของนายอาแดดอเฮงและนางเวลิมอยูโซนางสาวอาบิดะดอเฮงสาขาวิชาอุซูลุดีนจบจากโรงเรียนบำรุงอิสลามจังหวัดปัตตานีได้คะแนนคะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดเก้าสอง เป็นบุตรของนายอับดุลลอฮ์ฮะจิจิและนางสุรยาฮะจิจิภูมิลำเนาเดิมที่ตำบลปากูอำเภอทุ่งยางแดงจังหวัดปัตตานีนางสาวมารยานีฮะจิจิสาขาวิชาอิสลามศึกษาบัณฑิตท่านนี้นะครับจบจากโรงเรียนอาลาวิยะห์จังหวัดยะลาเป็นบุตรของนายดราเมกาเดและนางฮาริมอกาเดบ้านอยู่ที่ตำบลบุดีอำเภอเมืองจังหวัดยะลาท่านได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดแปดสี่ นางสาวไอซะห์กาเดร สาขาวิชาภาษาอาหรับ บัณฑิตผู้นี้นะครับจบจากโรงเรียนบำรุงอิสลามจังหวัดปัตตานี มีภูมิลำเนาที่บ้านสนิตำบลทุ่งพออำเภอสะบ้าย้อยจังหวัดสงขลา เป็นบุตรของนายเจแมลอเตและนางปาโนลอเต ได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดแปดห้า ขอแสดงความยินดีกับนางสาวซาฮิตาลอเต สาขาวิชารัฐประศาสนศาสตร์ บัณฑิตผู้นี้นะครับจบจากโรงเรียน อิสลามสันติชนสันติชนนะครับระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย เป็นบุตรของนายสมชายนาคนาวาและนางสมจิตแดงโกเมน บ้านอยู่ที่ตำบลขมทองอำเภอลาดกระบังกรุงเทพมหานคร ได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดห้าสาม นางสาวสลาลีนาคนาวา สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การเงินและการธนาคาร บัณฑิตผู้นี้นะครับจบ จากโรงเรียนมัธยมศึกษาตอนปลายโรงเรียนพัฒนาวิทยาจังหวัดยะลาเป็นบุตรของนายดรามันอาแซและนางเจปาเจเอ็ม บ้านเกิดอยู่ที่ตำบลสะบารังอำเภอเมืองจังหวัดปัตตานีได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดเจ็ดสาม นางสาวสุดารัตน์อาแซนะครับ สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์การเงินและการธนาคาร สาขาวิชาภาษาอังกฤษ บัณฑิตผู้นี้นะครับ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนพัฒนาวิทยาจังหวัดยะลา เป็นบุตรของนายอิบราฮิมฮะยิสาอิ และนางซัลมาฮะยิสาอิ บ้านอยู่ที่ตำบลบางโอยเซนอำเภอยะหาจังหวัดยะลาได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดแปดห้า นางสาวตัสนีมฮะยิสาอิ สาขาวิชาภาษาอังกฤษนะครับ สาขาวิชาภาษามลายู ท่านผู้นี้นะครับบัณฑิตผู้นี้จบ การศึกษาระดับมัธยม ปลายจากโรงเรียนธรรมวิทยามูลนิธิจังหวัดยะลา เป็นบุตรของนายดอแมงกูวิงและนางราติฟะกูวิง จากตำบลสาคอใต้อำเภอมายอจังหวัดปัตตานี ได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดหกศูนย์ นางสาวอาเซียกูวิง สาขาวิชาภาษามลายู บัณฑิตสุดท้ายครับจากสาขาวิชาวิทยาการคอมพิวเตอร์ จบ ระดับการศึกษามัธยมปลายจากโรงเรียนบำรุงอิสลามจังหวัดปัตตานีเป็นบุตรของนายอาลีอุซามิและนางมัสซิตอและฮะยามิงบ้านเดิมอยู่ที่บ้านตำบลยะตะอำเภอรามันจังหวัดยะลาได้คะแนนเฉลี่ยสะสม สามจุดแปดหนึ่ง นางสาวรอยดาอุซามิ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์
السلام ورحمة الله.